ทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำว่าฮีโร่ทุกตัวมันก็เล่นได้เหมือนกันหมดแหละ มันอยู่ที่ทีม หลังจากที่ผมได้มา run วงการ Mobile Legends ครับ แล้วก็ได้ทำคลิปหลายๆคลิป แล้วก็จะเจอคำพูดหรือคอมเมนต์เนี่ยชัดๆเลยว่าพี่ทุกตัวมันก็ได้เหมือนกันหมดอยู่ที่ทีม แต่ผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าทุกเกมเนี่ยมันมี meta ครับ และหลายๆคนที่เล่นก็คงเคยได้ยินกันมาก่อนว่า meta meta แล้วแม่งคืออะไรวะ วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆ เข้าใจง่ายว่ามันคืออะไรและมันสำคัญยังไง meta มันมาจากคำว่า most effective tactic available ครับ ถ้าแปลเป็นไทยมันก็คือเทคนิคที่ได้ผลที่สุดดีที่สุดใน patch patch นั้นนะครับ แล้วขึ้นอยู่กับอะไรครับ ไอ้ meta เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเกมครับ ถ้าทุกคนเล่นไม่ว่าจะเกมปลูกผักเกมยิงปืน เกม MOBA หรือเกมอะไรก็ตามแต่ทุกๆเกมบนโลกเนี่ยมี meta ทั้งสิ้นครับ มันขึ้นอยู่กับคนทำเกมเขาจะมีการปรับ buff nerf ฮีโร่แต่ละตัว เพื่อให้เกมมัน balance ที่สุดให้มันสมดุลที่สุดให้เกมมันไม่น่าเบื่อ อย่างสมมติมีฮีโร่ตัวหนึ่งที่มันเก่งมากๆ เก่งจนไม่มีตัวไหนสู้ได้ เขาก็จะ nerf ฮีโร่ตัวนั้นลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆให้มันใกล้เคียงกับฮีโร่ตัวอื่นมากที่สุด นั่นคือจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจำเป็นต้องเล่นฮีโร่ใน meta เสมอสำหรับคนที่เล่นเพื่อเอาดาวนะครับ เราต้องแยกแยะก่อนว่าคนเล่นเกมต่างๆเนี่ยมันมีหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นพวกที่เล่นเอาดาวกับเล่นเอามัน ไอ้ meta เนี่ยมันจะมีผลต่อคนที่เล่นเอาดาว เล่นเพื่อเก็บดาว ไม่ได้เล่นเพื่อเอาสนุกเอาคอนเทนต์ใดๆเลยนะครับ อันนี้ต้องแยกกันก่อนนะ และถ้าทุกคนเป็นคนที่เล่นเน้นดาว เน้นเก็บดาวทำให้เราเก่งขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนต้องสนใจ meta เพราะว่าฮีโร่ใน meta จะทำให้ทุกคนเล่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีโอกาสชนะได้ง่ายขึ้น ถ้าเทียบไปเห็นภาพเนี่ยวันนี้ผมมี สอง เกมนะครับเล่นฮีโร่ meta กับนอก meta ให้ทุกคนเห็นภาพชัดๆเลยว่าความง่ายความยากในการเล่นมันแตกต่างกันขนาดไหนอ่ะอย่างเกมนี้ครับเกนเจอร์ครับอันนี้เถียงไม่ได้เลยว่าเกนเจอร์เป็นฮีโร่ marksman ที่ meta อยู่ทุกๆ patch ไม่ว่าจะมีการโดน nerf โดน buff ยังไงก็ตามมันก็ยังอยู่ครับ เพราะว่า skill ของเกนเจอร์แต่ละ skill เนี่ย มันค่อนข้างจะมี Impact แล้วก็มี damage เล่นง่ายกดดันฝั่งตรงข้ามได้ดี เรียกได้ว่าเป็น marksman ที่กดดันทีมตรงข้ามได้ดีที่สุด เบอร์ต้นๆเบอร์หนึ่งหนึ่งเดียวของ marksman ที่มีตอนนี้และเดี๋ยวผมให้คนเห็นว่าถ้าคุณหยิบฮีโร่ meta ไปเจอฮีโร่นอก meta เนี่ย อย่างเกมนี้จะเห็นเลยว่าเกนเจอร์เจอฮานาบิเนี่ย เกนเจอร์ต้นเกมฮานาบิตัว late และเป็นตัวนอก meta ด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในเลนเนี่ยเกนเจอร์จะสามารถกดดันได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้าไม่ได้มี roam มาเลี้ยง หรือมีป่ามาช่วย โอกาสที่ฮานาบิเนี่ยจะยืน trade กับเกนเจอร์แล้วชนะเนี่ยน้อยมาก ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เก่งครับ แต่เพราะ skill ที่มันมีระหว่างเกนเจอร์กับฮานาบิมันแตกต่างกันฮานาบิเป็นฮีโร่ต้องใช้ของเยอะ แล้วก็ไม่ได้มี skill อะไรที่จะสวนเกนเจอร์ได้เลยทำให้ต้นเกมเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าพอคุณหยิบฮีโร่ที่ไม่ได้สนคำว่า meta มาเล่นเนี่ยมันจะเกิดความแตกต่างอย่างชัดเจนเลย เกมนี้ผมได้เปรียบแล้วก็ผม feed creep เดี๋ยวดูกันว่าผมทำยังไงกับฮีโร่นอก meta อย่างฮานาบิบ้าง แม่งแป๊บเดียวแม่งฮิวเต็ม
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
รอเวลาแค่โลมทิ้งมันนะ ทิ้งเมื่อไหร่นะมึง
Wanna take a look inside the case?
โดนกู ต้องเอาตังเนี่ย
An ally has slain the turtle.
ต้องฟาร์มไม่ต้องฟาร์ม ไม่ต้องมีตังกันสักคน
Initiate retreat. Epic outplay. An enemy has been slain.
ไม่มันไกลขนาดนั้นวะ นี่ไง
An enemy has been slain.
นี่ไง กดยู่กดยู่ ไม่ต้องมีสักกระแดงเดียว เนี่ยเห็นไหมฮานาบิตัวนี้มันไม่ฟังพี่อ่ะ ที่บอกว่าเวลาเจอฮานาบิให้ออกให้เจอเกนเจอร์ให้ออกรองเท้าเกราะ เป็นเด็กดื้อไง
Ally has been. You have slain an enemy.
ไม่ต้องเอาตังไงยืนอยู่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้มันเป็นไม่มีไอเทมสักอัน สิ่งนี้เรียกว่าการ freeze lane ครับ
Don't you dare touch my violin case.
เวลาเราเจอตัวที่เราชนะมากๆเราต้อง freeze lane ครับ
Killing spree. Solo kill.
นี่ นี่
You have
ฮานาบิเหรอฮานาฮานาบิเหรอฮานาบิอะไรมาฮานาบิอะไรตรงนี้ฮานาบิอะไรตรงนี้ นี่ไงตัวมันเก่งครับแต่ต้องมีตัวค้ำถ้าไม่มีตัวค้ำมันก็ไม่ได้เล่นก็จะปล่อยไอ้คีปตีกันจนตาย แล้วมันก็จะไม่มีตังค์สักกระแดงเดียว ก็จะกดแม่งทั้งคู่ด้วยตัวผมตัวเดียวมาดิ ฮีโร่กำกำอย่างเงี้ยมึงจะมาเอาดาวอะไรตรงนี้นะโดนโดน เห็นไหมครับพอจะเห็นภาพไหมทุกคนคือพอเราเป็นตัวใน meta ตัวที่เล่นง่ายกว่าคือเกมเขาทำให้มันเล่นง่ายกว่าทุกคนต้องเข้าใจคำนี้ก่อนว่าเกมคนที่ทำเกม Mobile Legends น่ะเขาทำเกนเจอร์ให้เล่นง่ายกว่าฮานาบิในช่วงต้นเกมนั่นจึงเป็นที่มาว่าทำไมเราต้องแคร์ meta ถ้าเราเล่นเพื่อเอาดาวไม่ได้เล่นเพื่อเอามันเพราะเห็นถึงความลำบากไหมว่าต่อให้ฮานาบิคนนี้เขาจะเป็นฮานาบิอันดับหนึ่งของโลกผมก็เชื่อว่าคนที่เล่นเกนเจอร์อาจจะแบบไม่ได้เก่งมากก็สามารถกดดันฮานาบิอันดับหนึ่งของโลกได้แน่นอนเพราะว่าต่อให้เก่งหรือไม่เก่งฮานาบิมันก็ทำได้เท่านี้มันไม่สามารถจะสวนหรือกดดันเกนเจอร์ได้เพราะว่าประโยชน์ของฮานาบิคือตัวที่ยิง เก่งใน teamfight นะครับแต่ถ้ายืนหนึ่งหนึ่งเมื่อไหร่แทบจะสู้ marksman ตัวอื่นๆไม่ได้เลย แล้วยิ่งเป็นเกนเจอร์ที่เป็นตัวต้นเกมเนี่ยยิ่งเงินห่างเท่าไหร่ห่างเรื่อยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเกนเจอร์ก็จะกดฮานาบิเข้าไปเรื่อยจนสุดท้ายจบเกม และมันจะมีคำพูดหนึ่งว่าฮีโร่หลายๆตัวที่เป็น marksman เก่งหมดขอแค่เกิดนั่นแหละครับไอ้คำว่าขอแค่เกิดอ่ะมันเป็นคำที่พูดได้ แต่ถึงเวลาเจอคนที่เล่นเป็นจริงๆอ่ะมันทำไม่ได้ มาเจอกูนี่มานี่ไอ้พวกเด็กดื้อมานี่เลย
Godlike.
มานี่เลยพวกเธอมานี่เลย
Your team destroyed the turret.
เราจะจัดการพวกเธอเอง ไปไล่มันไปแล้วก็ลุมมันซะไล่ไอ้ตัวนู้นแล้วก็ลุมตัวนี้
Legendary. Legendary. Instant kill. Double kill. An enemy has been slain. Legendary. Double kill.
ไม่กลับบ้านเหรอไม่ไม่กลับบ้านกันเหรอ
Legendary. Double kill.
นี่ไงฮานาบิขอคาป้อมนาทีนึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Mobile Legends เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังรับเติมเกมอื่นอีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีและสะสมส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และช่องทางการชำระใหม่ SPaylater ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูลูกรักของ Mobile Legends อีกตัวหนึ่งครับฮานาบิเรียกได้ว่าตัวนอก meta อย่างแท้จริง อยู่ในทีมคนร้องไห้ตั้งแต่เลือกตัวนะครับ มาดูกันว่าวิธีเล่นแล้วก็ไอคนที่เล่นเกนเจอร์ตาตะเกียอย่างผมอ่ะกดดันขนาดนั้น พอได้มาจับฮีโร่นอก meta อย่างฮานาบิสิ่งที่เกิดขึ้นและความเปลี่ยนแปลงในเกมอ่ะมันจะแตกต่างกันขนาดไหนสำหรับฮานาบิเนี่ยเป็น marksman ที่ใช้ของเยอะไม่มี skill ที่เอาชนะ marksman ด้วยกันเลย เพราะมีแค่ skill โล่แล้วก็ skill สองที่เป็น slow แล้วก็ passive ที่ชิ่งแล้วก็ ulti ล็อกขา ซึ่งถ้าเอาจริงๆ คือมันแทบจะไม่ได้มี damage เลย เพราะฮานาบิเป็นตัวที่ไม่ได้เก่งหนึ่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งอย่างที่มันต้องทำคือมันจะต้องอดทนต้นเกมแบบมากๆ โดยที่ไม่โดนรังแก เพื่อรอเวลาไป late game แล้วก็อยู่ใน teamfight เอาไว้ fight ตรงหน้ามังกรแล้วมีโอกาสได้ยิงฟรีชิ่งไปชิ่งมา นั่นแหละครับคือประโยชน์ของฮานาบิ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้เวลาเราเล่นฮีโร่นอก meta นั่นก็คือ เราจะต้องอดทนแล้วก็ยอมรับเลยว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆ ที่เราจะเล่นฮีโร่นอก meta ให้มันทัดเทียมหรือใกล้เคียงเวลา trade lane จะสู้กับตัวใน meta ได้ ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่ง แต่เพราะ skill ในตัวมันและเกมปรับนู่นปรับนี่ nerf นั่น nerf นี่เพื่อให้มันสู้ไม่ได้ จริงๆมีอีกเหตุผลหนึ่งครับ คือเวลาเราเล่นฮีโร่ มันจะมีประวัติอยู่แล้ว ถ้าใครเคยดูประวัติในเกม Mobile Legends ฮีโร่ที่เล่นบ่อยๆ และอัตราชนะเยอะๆ สุดท้ายเขาก็จะ nerf เพื่อให้มันกลับมาสู่ balance ของเกม เพื่อให้เกมมันไม่น่าเบื่อเกินไป ผมก็ไม่รู้หรอกว่าฮานาบิเคยเก่งกว่านี้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ meta มันได้เปลี่ยนทำให้ฮานาบิกลายเป็นตัวมีมของ Mobile Legends ไปแล้ว ดูอย่างเกมนี้ ต้นเกมผมพยายามจะกดดันแล้วก็ทำให้ตัวเองไม่ลำบากที่สุดเราต้องรีบเคลียร์คี เราชนะเพราะว่าเราใช้รองเท้าเกาะนะเมื่อกี้ ถ้าเราเป็นรองเท้าตีไวเราอาจจะแพ้ครับ ตัวเรามันเก่ง teamfight เพราะงั้นเราต้องรีบไปเติมครับผม
Fear.
ปึ๊บ
It drowns.
ตันไปหนึ่งทีแล้วซอย ซอย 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 ซอยครับผม เวลาเล่น เอ็ม เอ็ม นี่เราตีตัวใกล้สุด
อยากเห็นพี่เล่นแฟนนี่ครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ย อ่า มันตีปูอยู่แล้วก็ปล่อยมันตีไป แล้วก็รีบเคลียร์ creep ขึ้นไป ว่าถ้าเราตายเราจะได้ไม่ได้เสียอะไร เราค่อยไปตีปูตอนที่ creep มันชนป้อม เต้งไป โอ้ย โอ้ย โอ้โห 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 ตัวมัน late game ต้องพาให้มันไปถึง late หน่อย เฮ้ย โอ้โห คากุระ โอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้โห ลืมดูว่ามีคนอยู่ ยิงชิ่ง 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 ยิง ยิง โอ้ย ยิง ยิง เราจะยิงตัวใกล้สุดเท่านั้นครับทุกคนจำเอาไว้ ปึ๊บ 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 โอ้ย โอ้โห Flame Shot ใช่ครับ ฮีโร่ทุกตัวมันเก่ง แต่ไม่เหมือนกันหมดและไม่เท่ากัน อย่างตอนนี้ผมมี item ระดับหนึ่งครับ แล้วก็อีกฝั่งเขาก็เป็นตัวแท้งแล้วก็ยืนค้ำฮานาบิจริงๆก็ชอบนะ พวกตัวแท้งเยอะๆ แต่ว่าถ้ามันยืนแยกกันเนี่ย ความเก่งของฮานาบิมันก็อาจจะลดลง เพราะมันไม่ได้ชิ่งไง มันต้องชิ่งอ่ะ คือมันต้องยืนกระจุกกระจุกกันเพื่อให้มันได้ชิ่งไปชิ่งมา นั่นนะคือข้อดีของฮานาบิ แล้วพอทีมนี้ยืนห่างกัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็ตามนี้พี่โกง ตี ตีตัวใกล้สุดเท่านั้น ปึ๊บ อืม เราจะตีตัวใกล้สุดเท่านั้น โอ้ย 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 damage อยู่ไหนเนี่ย <laughs> กูตีตั้งนานน่ะ แม่งยืนตีกับกูด้วยอ่ะ กูยิงมันยังยิงไม่เข้าเลยอ่ะ อืม ตีแรงจังอ่ะ ตีตัวใกล้สุดเท่านั้น โอ้ย โอ้โห ต้องใจเย็นๆครับ ตอนนี้ ต้องใจเย็นหน่อย เดี๋ยวเราจะตีตัวใกล้สุด แล้วก็ตี ตีตัวใกล้สุด แล้วก็ตีไป ตีตัวใกล้สุด แล้วก็ซอยไป โอ้ย กูตีอยู่ตลอดเวลาเลยนะ กูพูดจริงๆ กูยังไม่ได้หยุดตีเลย แต่ไม่โกหกกูยิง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 อยู่ตลอดเวลาเลยคุยแต่มันยิงไม่เข้าเลย <laughs> กูยิง มันยิงตั้งแต่ต้นเลยนะไม่ได้หยุดยิงเลยนะเมื่อกี้
An ally inhibitor turret is under attack.
บอกมาดิ TikTok ช่องไหนมันสอน item set เนี่ย
Higanbana knows what I. Our inhibitor turret is under attack.
โอ้ย เพราะฉะนั้นนะครับจำไว้อย่างหนึ่งว่าไม่มีคนที่เล่นเอาดาวแล้วไม่แคร์ meta ได้ครับไม่ว่าคุณจะเล่นเกมใดก็ตามยังไงคุณก็ต้องสนใจ meta เพราะเกมเขาทำมาแบบนั้นเข้าใจไหมคุณไม่สามารถเอาไลลามาชนะเกนเจอร์ได้ต้นเกมแต่ก็จะมีคนแย้งบอกว่าแต่ถ้าไลลา late game อ่ะเจอได้หมดเลยนะใช่ครับตัว late ทุกตัวในทุกๆเกมเก่งหมดครับแต่ถ้าสังเกตจริงมันไม่เคยเกิดเลยมันไม่ทันถึงเกิดมันจะจบก่อนเพราะฉะนั้นย้ำอีกทีว่าถ้าเราอยากเล่นเอาดาวต้องแคร์ meta นิดหนึ่งและฮีโร่ทุกตัวไม่ได้เล่นได้ถ้าคุณเล่นเพื่อให้เก่งขึ้นเพื่อพัฒนาคุณอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่คุณเล่นตัว meta เป็นคนธรรมดาได้แต่ถ้าคุณอยากเล่นตัวนอก meta สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องเป็นคนที่เก่งโคตรๆถึงจะเล่นตัวนอก meta ให้มันเทียบเท่าหรือทัดเทียมกับฮีโร่ใน meta เพราะฉะนั้นขอร้องชาว Mobile Legends ทุกคนนะครับเกมนี้ข้อดีคือมันยืดหยุ่นแต่บางทีมันก็เป็นข้อเสียเหมือนกันในคำว่ายืดหยุ่นของมันเนี่ยฮีโร่ตัวนั้นตัวนี้โผล่มามั่วหมดตำแหน่งเละเทะไปหมดนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ meta ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะและใครที่ยืนยันและมั่นใจว่าฮีโร่เกมนี้เล่นได้ทุกตัวก็คอมเมนต์บอกหน่อยว่าตอนนี้กี่ดาวแล้วแล้วพาฮีโร่แบบนั้นมันไปถึงตรงนั้นได้ไงแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ bye.